อีกแล้วกับการเสียชีวิตของเด็กเอ็นล่าสุดช็อกดับข่าวโรงแรมหลังถูกลูกค้าชาวจีนจ้างงาน NV Up แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เคสแรกกับการเสียชีวิตของเด็กเอ็นล่าสุดคือเคสของน้องไอสาววัย 22 ซึ่งตอนหลังมีการเปิดแชทระหว่างผู้ตายกับโมเดลลิ่งจัดหางานออกมาว่า งานนี้เป็นงาน NV Up ซึ่งมาจากคำสามคำรวมกันคือ N ที่ย่อมาจาก Entertain แปลว่าทำให้มีความสุขคำว่า V มาจาก VIP ซึ่งหมายถึงต้องดูแลแบบพิเศษ คือมีอะไรกับลูกค้าด้วย และคำว่า up ที่หมายถึงงานนี้มีอัพยา ทั้งที่ผู้ตายบอกในแชทไปแล้วว่าขอไม่อัพยาได้ไหม แต่โมเดลลิ่งกลับปฏิเสธคำขอของเธอ จนกลายมาเป็นความสูญเสียในที่สุด ในที่เกิดเหตุพบเคตามีนหรือยาเค และอีกชนิดคือ Happy Water เป็นสารเสพติดที่กำลังระบาดในกลุ่มนักท่องเที่ยว ล่าสุดโมเดลลิ่งต้นเรื่อง เข้ารับทราบข้อกล่าวหาว่าเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณี และถูกส่งตัวไปฝากขังแล้ว ส่วนลูกค้าชาวจีนอยู่ในระหว่างขอศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับอันที่จริงสารเสพติดที่ชื่อ Happy Water ตัวนี้ระบาดมาได้ราวๆ 2-3 ปีแล้ว แต่คนวงนอกอาจจะยังไม่รู้จักมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ภูผาภูวดลอานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด สถานบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดมาช่วยให้ข้อมูลถึงความอันตรายของมันไว้ให้ว่า ส่วนผสมหลักๆที่เคยเจอจากคนมาบำบัดจะมีอยู่ 3 ตัวคือยา E ยา K และยา I แต่ก็แล้วแต่คนผลิตว่าจะผสมอะไรเข้าไปอีกไหม บางแหล่งอาจมีผสมยาบ้า ไดคลาซีแพม คาเฟอีน และทรามาดอล หรือบางทีก็ผสมเฮโรอีน แล้วค่อยผลิตเป็นแบบสำเร็จรูปออกมา ชนิดที่ผู้เสพเอาไปชงผสมน้ำหรือวัตถุดิบอื่นๆได้ในทันที ส่วนอาการหลังเสพถ้ามียาอีกับยาไอเป็นหลัก คนเสพจะสนุกสนาน เพราะมันไปกระตุ้นประสาทให้รับแสงสีเสียงได้ดีขึ้น ส่วนถ้าหนักไปทางยาเค คนเสพจะตกอยู่ในภวังค์มีอาการล่องลอย การที่ตัวยามีสารเสพติดหลายตัวผสมกันก็ว่าอันตรายแล้ว เพราะยาพวกนี้เป็นสารประเภทกระตุ้นประสาท ส่วนเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ซึ่งมีฤทธิ์กดประสาท ยิ่งเอาผสมกัน เลยยิ่งทำให้ร่างกายเกิดความสับสน จนอาจเพิ่มความเสี่ยงผลักให้ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม บางเคสหนักถึงขั้นร่างกายลืมสั่งการว่าให้หายใจ จนทำให้บางคนน็อกกลับไป หรือแม้แต่หัวใจล้มเหลวก็มีเป็นไปได้หมด ส่วนเหตุผลที่ค็อกเทลเสพติดอย่าง Happy Water ที่ระบาดมา 2-3 ปี เพิ่งกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง กูรูรายนี้มองว่าอาจเป็นเพราะพกพาได้ง่าย และตอนนี้สารเสพติดที่เป็นส่วนผสมบางตัว อย่างยาเคก็มีราคาถูกลง ส่งผลให้ช่วงหลังมีคนติดเคตามีนเยอะขึ้น พอวิเคราะห์จากเชิงอุตสาหกรรมแล้ว แปลว่ามีของล้นตลาด ราคาเลยถูกลงไปด้วย และเรายังได้อดีตเด็กเอ็นตัวท็อปมาช่วยยืนยันว่า Happy Water กำลังระบาดในหมู่นักเที่ยวจริง โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบเรียกสาวๆมารับงาน N Up แต่ต้องเข้าใจก่อนว่างานเอนเตอร์เทนมีหลายรูปแบบ ทั้งงานเอ็นปกติที่แค่ไปนั่งดื่มกับลูกค้า ซึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร แต่ถ้าข้ามเส้นไปเป็นสาย dark อย่างงาน N Up ที่มีการเสพยาพ่วง ไปจนถึงงาน NV ที่ต้องมีอะไรกับลูกค้าด้วย ซึ่งทั้งสองงานหลังผิดกฎหมายในตัวมันเองอยู่แล้ว โดยปกติแล้วขั้นตอนการรับงานโมเดลลิ่งจะส่งรายละเอียดมาในกลุ่มหางาน ถ้าสาวๆคนไหนสนใจก็จะส่งรูปและข้อมูลไปให้โมเดลลิ่งและลูกค้าเลือกอีกที่ ซึ่งกลุ่มหางานจะแยกประเภทกันอย่างชัดเจน เนื้องานเอนเตอร์เทนที่หลายคนอาจจะมองว่าได้เงินง่าย เพราะมองภายนอกก็แค่ไปนั่ง drink กับลูกค้า แต่ความจริงแล้วถือว่าเป็นงานที่เสี่ยงมากๆ อดีตเด็กเอ็นคนนี้เผยอีกมุมว่าแค่การไปนั่งดื่มเฉยๆก็อันตรายแล้ว เพราะไม่รู้ว่าลูกค้าเมาแล้วจะทำร้ายร่างกาย หรือทำอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่าทำให้ต้องพยายาม save ตัวเอง โดยการเลือกงานที่ปลอดภัยที่สุดคือเลือกณสถานที่ที่มีคนเยอะๆ อย่างร้านอาหารหรือร้านเหล้าและจะไม่อยู่กับลูกค้า2ต่อ2เด็ดขาด แต่พอเป็นงาน N Up ที่ต้องเสพยา หรืองาน NVIP ที่ต้องมีอะไรกับลูกค้า เธอบอกว่าการ save ตัวเองเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องอยู่กับลูกค้าตามลำพัง ถามว่าสาวๆปฏิเสธงานแบบนี้ได้ไหม เธอบอกว่าทำได้ เพราะการรับงานเป็นความสมัครใจ แต่เคสล่าสุดดูจากแชทแล้ว ผู้ตายไม่ได้อยากเสพยา แต่ก็ต้องยอมไป อดีตเด็กเอ็นรายนี้เลยแอบตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการบังคับให้เสพยาจนเกินขนาดหรือเปล่า และคงไม่มีใครตอบได้ดีไปกว่าคนที่อยู่ตรงนั้นกับหลักฐานและพยานทั้งหมด
ถ้าสมัยก่อนนะคะ จะเป็นแค่หนมเค แต่สมัยเนี้ยมันมีความแปลกของยา มันเริ่มมี Happy Water ขึ้นมาใหม่ มีแบบ adapt อะค่ะ ถ้างาน NV อะหนูว่ามันค่อนข้าง safe ยากค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนงาน N ถ้า N มันยังต้องระมัดระวังว่าไม่ให้โดนตัวได้ หรือว่าขอบเขตยังไงเราสามารถคุยกับลูกค้าได้ พอมา NV อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องถึงเนื้อถึงตัวค่ะ หนูว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ safe ยากเหมือนกันค่ะ ถ้าอยู่กัน2ต่อ2จะแบบไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเรารับงานแบบนี้ไปเสียงานแต่เราไม่กลัวเสียชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ค่ะนึกออกไหมคะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่ทำไมหลายคนยังขอลองไป สังคมอาจตั้งคำถามไว้แบบนี้ เพราะยังไงคนที่ทำอาชีพนี้ก็เลือกปฏิเสธได้ หรือถ้าไปถึงหน้างานแล้วรู้สึกว่าไม่โอเค ก็สามารถกลับบ้านได้ทันที เรื่องนี้หนึ่งในนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิของ Sex Worker อย่างสุรางค์จันแย้มผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการ ช่วยวิเคราะห์จากมุมคนวงในให้เข้าใจกันมากขึ้น จากประสบการณ์การเข้าไปช่วยเหลือเหล่า Sex Worker ที่ถูกลูกค้าทำร้ายมาหลายราย ต้องยอมรับว่าเงินคือเหตุผลหลักที่ต่อให้งานเสี่ยงขนาดไหน พวกเขาหรือเธอเหล่านี้ก็ตัดสินใจยอมไป
เพราะว่าคนมีความจำเป็นคนต้องการมีรายได้มีงานทำงั้นคนก็เลือกจะเสี่ยงเพราะว่าเสี่ยงแล้วมันทำให้เรามีรายได้พอมีที่ซื้อบริการน้องๆไปหรือให้น้องๆไป เอนเตอร์เทน แล้วก็เสียชีวิตหรือถูกทำร้ายร่างกายมันมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเนืองๆแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวสำคัญก็คือน้องๆไม่ได้เลือกที่จะแจ้งความ
เพราะส่วนใหญ่กลัวว่าจากผู้เสียหายจะกลายเป็นผู้กระทำผิดเอง อย่างเคส NV Up ถ้าถูกลูกค้าทำร้ายร่างกาย ใครจะกล้าไปแจ้งความ เพราะจะเจอความผิดสองเด้ง ทั้งค้าประเวณีและเสพยาเสพติด และที่น่าแปลกคือพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีของบ้านเรา เอาผิดแต่กับผู้ขาย แต่กลับไม่เอาผิดผู้ซื้อ เท่ากับว่า Sex Worker กำลังถูกกฎหมายนี้ปิดปากอยู่ สุดท้ายเหมือนกลายเป็นมอบอำนาจเกินขอบเขตให้ผู้ซื้อบริการ ว่าจะบังคับหรือทำอะไรกับเราเด็กเอ็นก็ได้ เพราะยังไงก็ไม่มีใครกล้าแจ้งความ จนเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคงเป็นแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่กฎหมายยอมคุ้มครองคนทำงานด้านนี้ด้วยการอุดช่องโหว่ที่มีมานานนี้อย่างจริงจังสักที